สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีเทิงเลขชุดสรุปครับพี่น้องเนาะเป็นข้อมูลตามต่อให้กับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็เลขชุด ปล่อยต่องวดครับผมบ่ว่าจะเป็น เด่นเดินดีพ่อลาดพร้าวและก้าวมาเชียร์ พิธีนาเสียดายครับพี่น้องเนาะเลขสามสำนักนี้มาถูกสำนักแต่ว่า งวดนี้ไม่กอดคอกันมาครับผมแยกกันไปครับพี่น้องครับผม แยกกันไปบนไปล่างครับเป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะนานๆครับผมคิดว่างวดนี้ก็ คงจิมาครับผมคงจะกอดคอกันมาครับจึงได้ก็ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะสำหรับตัวเด่นสามสำนักพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีและก้าวมาเชียร์ครับผม เอาครับพี่น้อง อ่า แม่แสงจันทร์ครับผมอย่าเผลอเด้อครับผมเลขวินของเพิ่นอยู่ในหันแตกสามตัวครับพี่น้องเนาะครับมีสามมีหนึ่งมีแปดครับผม ครับเมื่อคืนแม่ก็ไล่มาว่าแม่ได้หลายครับผมเพราะว่า อ่า มีช่วงหนึ่งที่นำเสนอเลขแม่ไปแล้วก็ก้อนหน้านั้นครับพี่น้องเนาะเขาดีเด้อครับผม แล้วก็มาเว้นช่วงไปครับผมเว้นช่วงไปแล้วก็มา นี่แหละครับพี่น้องเนาะนำเสนออีกครั้งหนึ่ง ครับเลขวินของเพิ่นเพิ่นว่าเขาตลอดเด้อครับผมกับแม่นอีหลีครับพี่น้องเนาะ เพียงแม่วาอีหลีครับผมครับ บอกว่าหันแม่ก็ได้ แปดหนึ่งหนึ่งแปดแล้วครับพี่น้องเลขบินของเพิ่นครับ เดี๋ยวมาตามกันต่อครับพี่น้องตามกันต่อครับผม เลขแม่แสงจันทร์ครับพี่น้องอย่าเผลอเด้อครับผม ครับแล้วก็อีกหลายๆเสี้ยนครับพี่น้องเนาะในคลิปสรุปพี่น้องจี้ก็จะเบิ่งไปน้ำกันคนภูเขาเขาครับพี่น้องเนาะห้าสามตรงๆเลยครับผมอาจารย์คนภูเขา ครับและอีกหลายๆเสี้ยนครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับชุดสรุปแล้วก็ตามต่องวดครับผมพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ นำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวย ไปรับชมรับฟังแนวทางตำเล่า ในคลิปนี้กันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผม เข้ามาแล้วครับพี่น้องเนาะครับผม เต็มเต็มตรงตรงครับผมอาจารย์ผู้งวดนี้ ครับหลังจากที่ก้อนหน้านี้เข้า ตัววิ่งครับผมเข้าตัววิ่งไปสองงวด งวดนี้ เข้าแปดแล้วก็แปดหนึ่ง เต็มเต็มครับผมอาจารย์ผู้ครับ นี่แหละครับผม จะมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะทีเด็ดอาจารย์ผู้ ครับ พ่อชนินครับผมครับ เข่าอยู่ครับพี่น้องเนาะเสียดายออกตัวกลับครับผมหนึ่งแปด ครับก็ถือว่าเป็นตัวเน้นพ่อบอกว่า ยังไงต้องมีแปดครับผมงวดงวดที่ผ่านมานะครับ เป็นเลขสูตรใหม่ได้ครับผมเป็นเลขสูตรใหม่ของเพิ่น ครับ สูตรเดิมตัวประกบก็ยังถือว่าวิ่นกันมากครับพี่น้องเนาะครับ นี่ไปหลักร้อยได้ครับผมครับไปหลักร้อย ดับบนแต่ว่าในชุดสิบหน่วยถือว่าสามไม่มาครับผม นี่ครับผมหนึ่งแปดแปดหนึ่งออกตัวกลับครับพี่น้องเนาะ ครับ พ่อชนินพรกวายครับผม ยังในต้องมีแปดครับ เป็นเน้นศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปด เข้าหนึ่งแปดแปดหนึ่ง เนี่ยครับพี่น้องแม่แสงจันทร์ครับผม เลขวิน ครับ เด่นเจ็ดกับแปดครับพี่น้องเนาะถ้าหมุนเจ็ดกับแปดก็ได้ อ่าบ่หลายคู่ครับผมครับ นี่ครับผม ลองเอาพิจารณาได้ครับผมเดี๋ยวแม่จิ อ่านำเสนอให้คือเก่าแล้วครับผมแม่แสงจันทร์ครับ พ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะครับ งวดนี้ครับผม หลักร้อยมาอยู่ครับพี่น้องเนาะหลักร้อยพ่อมาสามครับผม เด่นหลักร้อยที่สามกับสี่เข้าสามครับผม หลักร้อยพ่อไพบูลย์ครับ ชุดมาครบบน กันล่างครับพี่น้องเนาะเฉียดไปครับผม เข้าตัวเดียวแปดครับ พ่อเสิร์ชครับผม เด่นแปดครับผมเข้าเด่นแปดแล้วก็ เข้าตัวกันสาม ครับในส่วนเลขหน่วยครับพี่น้องเนาะ หน่วยวิ่นกันได้ครับผมนี่เที่ยงเพิ่นเบา สามห้าครับพี่น้องเนาะ เข้าสามห้าได้ครับผม เลข เพิ่นว่าระวังนี่นี่สิวิ่นกันวิ่นดีๆครับพี่น้องเนาะ เลขหาตัว ครับ โอ้สามหกหกสามห้า พี่ประกายครับผม ครับ เลขล่าง ขึ้นบนเด้อครับผมแปดหนึ่ง พี่ประกายครับผม หลักร้อย เสียดายครับพี่น้องเนาะ เกือบเลขเลขโตเด้อครับผมนี่ หนึ่งเจ็ดสามครับพี่น้องเนาะเลขออกสามแปดหนึ่งครับ หนึ่งกับสามมาแล้วครับผมขาดแต่แปด อาจารย์เองวดนี้เข้าแต่ตัวเด่นครับผมเด่นแปดครับพี่น้องเนาะเข้าตัวเด่นแปด อาจารย์เอกครับผมเข้าตัวเด่นแปดด้วยกันครับผม เซียนกระทุ่มแบนเข้าตัวเด่นแปดกับห้าครับผมแยกกันไปครับ แปดขึ้นบนห้าลงล่างครับ จับคู่หาหนึ่งเสียดายครับ เซียนกระทุ่มแบนเลขเด่นเพิ่นเดินดีได้ครับผม เซียนบุรีรัมย์ครับพี่น้องเนาะชุดเต็มครับผมเขาตัวร่องหาครับผมห้าสามตรงๆครับผมเซียนบุรีรัมย์กลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ แล้วก็ นี่แหละครับผม คนภูเขาครับผมครับคนภูเขา ห้าสามตรงๆเลยครับผมเด่นสามแล้วก็เลขติด บนล่าง มาห้านี่ครับผม เห็นป่ะครับพี่น้องเนาะเลขเด่นกับเลขติดบนล่างนี่สิกอดข้อกันดีได้อครับผมนี่ประกบคู่กันได้ เข้าห้าสามตรงๆครับผมคนภูเขาครับพี่น้องเนาะ ตัวเด่นสามสำนักครับผมเก้ามาเชียร์เข้าที่สามเนอะครับพี่น้องเก้ามาเชียร์เข้าที่สาม ครับ เด่นเดินดีเข้าที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะเด่นเดินดีเข้าที่หนึ่งครับ เด่นเดินดีเข้าที่หนึ่ง แล้วก็ พ่อลาดพร้าวเข้าที่หนึ่งคือกันครับผม งวดนี้บ่ได้ประกบกันมากครับพี่น้อง ชนกันแน่แยกกันไปครับผมครับเลขบ่มีแปด เอานี่มาปล่อยต่องวดได้อครับผม เก้ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะ ปล่อยต่องวด งวดว่างหันเข่าสามครับผม งวดนี้ได้แปดเก้าศูนย์ครับพี่น้อง แปดเก้าศูนย์ครับ สำหรับแนวทางเก้ามาเชียร์ครับผมตำลาว วันนี้เด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะ เด่นเดินดีว่าหันกะเข่าหนึ่งครับผม นี่ก็แยกกันไปครับผม งวดนี้ได้สี่ห้าหกครับพี่น้องเนาะงวดนี้ได้สี่ห้าหก ตัวเด่นไม่พลาดได้อครับผม เสียดายว่าบ่ได้กอดข้อกันมากงวดนี้น่าจะกอดข้ออยู่ครับผม แล้วก็ อีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องเนาะพ่อลาดพร้าวครับผม งวดว่างหันก็ มาหนึ่งครับผม งวดนี้ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับสองสูตรที่สองได้ แปดกับหนึ่งครับผม เอามาเบิ่งภาพร่วมครับพี่น้องเนาะสามสำนัก พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีและก้าวมาเชียร์ เบิ่งดูครับพี่น้องเนาะ ลองจับวินจับเกี่ยวกันเบิ่งครับผมงวดนี้น่าจะไม่แยกกันไปครับผม อาจจะมาน้ำกัน หัวบังหันคือ เสียดายครับพี่น้อง แยกกันไป สามลงล่างหนึ่งขึ้นบนครับ งวดนี้ แคปหน้าจอไว้เลยครับผม แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับผมแนวทางตำลาวครับพี่น้องเนาะถึงชุดสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้ง ก็ติดไว้เด้อครับผมเดี๋ยวจะมานำเสนอครับพี่น้องเนาะที่สรุปไปครับทุกๆเซียนครับผมแล้วก็ ปล่อยต่องวดพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีและก้าวมาเชียร์ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เอา สิบเจ็ดมกราคมเด้อครับพี่น้องตำลาวตรงกับ รัฐบาลไทยนำครับผมไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปนี้นำเชียร์ พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ